สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้นำบทความของคุณเมล โรบินส์นะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือกฎ 5 วินาทีครับ ซึ่งบทความในวันนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือเปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ 5 วินาทีนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับผมได้นำมาสรุปเป็น podcast ไว้แล้วนะครับจากคลิปก่อนๆทุกท่านเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังคลิปเต็มได้นะครับทุกท่านเคยไหมครับเวลาที่เราจะ present งานหรือว่านำเสนองานหน้าเวทีที่มีคนดูเยอะๆนะครับเราจะมีความประหม่าความตื่นกลัวก่อนที่เราจะเริ่ม present นะครับเราจะมีความคิดในใจว่าเราจะพูดได้ดีหรือเปล่าเราจะทำให้ทุกคนประทับใจหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดความกลัวเข้ามาในใจนะครับแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยไม่เต็มที่ดังนั้นเนี่ยกฎ 5 วินาทีเนี่ยนะครับมันจึงจำเป็นนะครับในการที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างโดยทันทีนะครับวันนี้ผมก็เลยนำบทความนี้มาพูดคุยกันนะครับซึ่งคุณเมลก่อนที่เขาจะรู้จักกฎ 5 วินาทีนะครับเขาไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับคลิปนั้นเนี่ยก็คือคลิปปล่อยกระสวยอวกาศขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยแหละครับซึ่งเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันจะมีการนับถอยหลังนะครับอย่างเช่น 5 4 3 2 1 แล้วพอนับถึง1นะครับกระสวยอวกาศลำนั้นเนี่ยก็ถูกพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยทันทีแล้วคุณเมลเนี่ยก็เลยผุดคิดไอเดียนะครับก็เลยลองเอากฎ 5 วินาทีเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนให้เช้านะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายในทุกๆวันนะครับเขาบอกว่าการใช้กฎนี้เนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเยอะเลยนะครับทั้งในเรื่องเล็กน้อยสุดไปจนถึงการลงมือทำนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาใช้กฎนี้เฝ้าสังเกตตัวเองอยู่เสมอนะครับจนกลายเป็นคนปัจจุบันและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งกฎ 5 วินาทีนะครับสอนให้เขารู้จักหยุดความคลางแคลงสงสัยครับแต่ให้เชื่อมั่นในตนเองความคิดและความสามารถของตัวเองนะครับและกฎนี้ทำให้เขาเนี่ยเข้มแข็งจากภายในนะครับจนกลายเป็นคนที่ดีแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเพื่อตัวของเขาเองซึ่งหลังจากที่คุณเมลเริ่มใช้นะครับเขาก็รู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากๆนะครับเพราะเขาไม่คิดว่าไอ้กฎง่ายๆพวกนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เริ่มมาใช้ในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับก็คือการออกกำลังกายการนอนตื่นเช้านะครับซึ่งในการตื่นเช้าในแต่ละเช้านะครับมันจะมีความงัวเงียความขี้เกียจทำให้เราไม่อยากตื่นใช่ไหมครับพอเราเริ่มนับถอยหลัง5วินาทีเนี่ย5 4 3 2 1พอถึง1เรารีบกระโดดขึ้นจากเตียงเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าความคิดและร่างกายมันไปพร้อมกันนะครับแล้วผมรู้สึกว่ากฎ 5 วินาทีนะครับมันจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าการที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมักจะมีข้อสงสัยอะไรบางอย่างทำให้เราไม่เริ่มนะครับมันมีความขี้เกียจเข้ามาแทรกนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูด้วยกฎ 5 วินาทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มอะไรสักอย่างก็ลองนับถอยหลัง 5 วินาทีดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปโดยทันทีผมได้ลองนำมาใช้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้ผลมากๆนะครับทุกอย่างในชีวิตที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันทำยากแต่กลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นกิจวัตรแล้วก็ทำง่ายขึ้นมากๆนะครับสำหรับทุกท่านเนี่ยอยากฟัง podcast ที่เต็มๆเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะใน podcast ของหนังสือเปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ 5 วินาทีนะครับจากคุณเมล โรบินส์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ